ป้อมซ่าพาลุย
สวัสดีจ้า ป้อมซ่าพาลุย มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งหยังวะติมื้อวานได้ไปซื้อดอกไม้อยู่ร้าน อยู่ร้านดอกไม้เนาะพี่น้องแล้วก็สิมา พาพี่น้องมาเบิ่งว่าได้อิหยังมาแหน่ มื้อวานไปซื้อบ่ได้หลายดอกพี่น้อง ไม่ได้เยอะ แต่ได้มาอย่างละห้าต้น อันนี้อ่าเป็นดอกเอ่อ สิเขาบอกว่าห้าต้น เขาขายห้าต้นห้าต้นร้อยยี่สิบเก้าโครน ห้าต้นร้อยยี่สิบเก้าโครนก็เลยซื้อคละกันคละกันไป แต่ว่ายังเอาออกยังเอาออกไปปลูกข้างนอกบ่ยังบ่ได้เด้อพี่น้องต้องเอาไว้ข้างในบ้านก่อนแล้วก็เราเลี้ยงไว้ให้เขาโตสักนิดนึงแล้วก็ค่อยเอาไปใส่กระถางเอาไปไว้ข้างนอก อ่าได้หยังมาแหน่วะติได้ดอกไม้สิบต้น ได้ดอกไม้สิบต้น ถุงมือถุงมือ ถุงมือสามอันร้อย ก็เลยเอามาไว้ใส่เป็นคนที่ เวลาเฮ็ดสวนเป็นคนที่ติดถุงมือพี่น้องติดถุงมือญ้อนหยังวะติ เคยไปเฮ็ดสวนแล้วเทื่อหนึ่ง เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เลย บ่ได้ใส่ถุงมือ ไปจับถืกหยังพี่น้องรู้บ่ไปจับถูกขี้แมว ก็เลยเข็ดตั้งแต่พู้น ว่า จะต้องใส่ถุงมือ อ้าวแล้วทำไมเป็นขี้แมวคนก็สิถามว่าเอ้าคือรู้ว่าขี้แมวดมเบิ่งบ่แม่น พอรู้ว่าขี้แมวเพราะเพราะว่าเป็นเพราะเพราะว่าหยังว่าติเพราะว่าอยู่เมืองนอกเขาสิบ่ปล่อยหมาออก ไปเพ่นพ่านในพื้นที่สวนของคนอื่น แมวสามารถออกไปได้แล้วแล้วบ้านเจ้าของเป็นคนที่บ่เลี้ยงแมว แล้วก็แมวลักษณะของแมวคือการไปขี้ใส่บ้านคนอื่นแล้วก็ แล้วก็สร้างอาณาเขตของเขาไว้เวลาเราปลูกต้นไม้เราหยังความชื้นของพื้นดินมันมีแล้วก็แมวสิมักมักมาขี้ใส่พี่น้องแล้วเวลาเราไปเฮ็ดสวนเราก็ต้องมีอันนี้ เพื่อไม่ให้โดนโดยตรงๆขี้แมว เป็นการป้องกันอย่างหนึ่ง แล้วก็เป็นการป้องกันถ้าเกิดว่าเราไปจับถูก เอ่อเศษแก้วเศษหยังเราก็สิเราก็สิมือเราก็สิบ่ค่อยได้บาดหรือว่ามีบาดแผลเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ถ้าผู้ใดถ้าผู้ใดมักใส่ก็ดีคือกันถ้าผู้ถ้าผู้ใดบ่มักใส่ก็บ่เป็นหยังสะดวก สะดวกอันไหนก็เอาแบบนั้นเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นคนที่เจอแล้วคือเลยก็เลยเข็ด เลยบ่บ่บ่กล้าแบบว่าเฮ็ดงานโดยโดยโดยมือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ อันนี้มันสิเป็นอ่ามันสิเป็นตัวมาร์กเวลาเราปลูกเวลาเราปลูกผักเนาะพี่น้องสมมุติปลูกผักหลายชนิด ต้นหอมเอยต้นหยังเอยสะระแหน่อิหยังว่ากันไปพริก แมงลักกะเพรา แล้วเราปลูกหลายอย่างถ้าเกิดว่าปลูกหลายอย่างเราเราเราถ้าเกิดว่าเราเพาะ เราเพาะหลายพันธุ์ในในกระถางเดียวกัน เราสิจำบ่ได้ว่าว่ามันมันเป็นผักอิหยังเนาะถ้าเราเอาลงเม็ดแต่ว่าถ้าเราลงต้นเราสามารถรู้ได้จากใบหรือลักษณะของต้นเขาแต่ว่าถ้าเราเอาเม็ดลงเราบ่สามารถสิรู้ได้เราก็เอาเอาตัวนี้ เขียนป้ายติดไว้แล้วเราก็ สิได้รู้ว่าอันนี้มันคือใบแมงลักมันคือใบกะเพราพริกหรือบักเขือเทศหรือบักแตงอิหยังก็ว่ากันไปเดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ มันก็สิเป็นแบบนี้ หรือว่าเราสิ มันมันมันก็สิมีรูให้เด้อพี่น้อง เนี่ยมันสิมีรูให้อยู่ พี่น้องเห็นบ่ มันจะมีรูเล็กๆ ถ้าเกิดว่าเราบ่เสียบลงแบบนี้ เราก็เอาด้ายห้อยไว้กับต้นมัน แล้วเราสิก็ได้สิได้จำได้ว่าต้นนี้มันชื่ออิหยัง เพราะว่าโดยลักษณะแล้ว เราสิบ่สามารถจำได้ว่าต้นไม้มันชื่ออิหยังแหน่ เพราะว่ามันมันจำยากพี่น้อง มันมันบ่แม่นภาษาไทยหนึ่ง แล้วก็ แล้วก็ถ้าเราซื้ออิหยังมาปลูกแล้วเราอยากรู้ว่ามันอยู่หม้องใด เวลาเราไปเบิ่งอีกรอบหนึ่งมันชื่อหยัง ก็อันนี้สามารถเฮ็ดได้ เดี๋ยวสิเขียนให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เขาสิเขียนแบบใด นี่ เห็นบ่ใบกระเพรา บ่ได้เขียนใบกะเพรา เขียนใบแมงลัก บอกใบกะเพราแต่เขียนใบแมงลักนี่มันจะออกมาอย่างนี้ แล้วเราก็เอาอันนี้ไปปักไว้เด้อพี่น้อง หรือว่าถ้าเป็นต้นไม้ใหญ่ที่เราซื้อมาเอ่อ จากร้านเขาแล้วก็ เอ่อ ลักษณะของต้นไม้มันจำยาก ชื่อมันจำยากก็เอาอันนี้ ก็เอาอันนี้ ห้อยใส่ด้าย ห้อยใส่ด้ายแล้วก็ไปปลูกไปกับต้นไม้เราก็จะได้จำได้ว่ามันมันชื่อหยัง อันนี้ก็คือข้อดีอย่างหนึ่ง สิบเก้าโครนพี่น้อง ก็ถือว่าดีจ้ะ เอาไว้ เอาไว้ เวลาเราปลูกพืชหลายๆอย่างในกระถางเดียวกัน เราก็เสียบไว้ เราก็จะได้รู้ว่าอันนี้ อันเราปลูกอิหยังอิหยัง เราก็จะได้ เพราะว่าระยะเวลาของต้นไม้มันสิ การเจริญเติบโตมันสิบ่เท่ากัน เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็ถือเป็นข้อดีอย่างหนึ่งจ้ะ หลังจากที่ไปซื้อต้นไม้มาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดหยังวะติ ต้นอันนี้ ถ้าเกิดว่าเรา ถ้าเกิดว่าเราปลูกเอ่อช่วงหน้าร้อนแล้วเราเอาออกไปปลูก มันสิ มันสิเป็นพุ่มที่สวย เขาเอิ้นว่าเพโทเนีย เพโทเนีย นี่ เราก็สิ ได้ดอกไม้ที่ที่เป็นกระถาง เอาไปห้อย หรือว่าเราสิปลูกตามพื้นเลย เขาก็สิเป็นพุ่มที่เลื้อยออกไป แล้วสิมา มาแนะนำพี่น้องเรื่องหยังวะติ หลังจากที่เราซื้ออันนี้มาแล้ว เพราะว่ามันยังต้นน้อยอยู่ ถ้าเกิดต้นน้อยนี่ราคาถูก ต้นต้นที่มันใหญ่นี่สิราคาแพง เพราะหยังวะติพี่น้อง มันใช้เวลาในการเจริญเติบโต มันทุกอย่างมันใช้เวลา ตราบใดที่มันที่เราใช้เวลาในในการเลี้ยงดูมันก็คือ ค่าเงินมันก็คืออยู่กับนั่นแหละเวลาล่ะพี่น้อง สมมุติว่ามันใหญ่ขึ้นมาประมาณส่ำนี้มันก็อาจสิบ่แม่นราคานี้มันก็อาจสิเป็นราคาหนึ่งที่แพงกว่านี้ ก็ถ้าผู้ใดที่แบบอยากเลี้ยงก็ซื้อซื้อพันธุ์น้อยๆมาพี่น้องแล้วก็มาเลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้ในบ้านก่อนแล้วก็ถึงเวลาที่เราสิเอาออกเราก็จั่งไปเปลี่ยนกระถาง แต่ว่าสิมาบอกเคล็ดลับพี่น้องหลังจากที่เราซื้อมาเราสิได้เราเราสิเฮ็ดจั่งใดให้มันแตกพุ่มอ่าของดอกไม้ให้มันหลายกว่านี้ หลังจากที่เราซื้อมาเด้อพี่น้อง มันสิเป็นต้นน้อยๆแบบนี้ พี่น้องสังเกตเห็นบ่จ๊ะเนี่ย ระหว่างระหว่างใบมันสิมีอัน มันสิมีตัวนี้ที่แตกแตกแตกยอดออกมานี่ เราก็จะทำการแต่งกิ่งตัดของเขาออก เพื่อจะให้เขาแตกแตกยอดออกสองข้างให้มันให้มันได้ยอดที่หลายกว่าดีกว่าที่มันสิใหญ่ขึ้นแบบนี้ เราจะไม่ให้มันโตขึ้นมากกว่านี้ แต่เราจะให้มันแตกออกข้างเพื่อเราจะได้พุ่มพุ่มของดอกอันนี้ที่มันกว้างขึ้น อันนี้ก็คือกันจ้าพี่น้อง อันนี้สีขาว เหมือนกันเฮาได้มาแล้วเฮาก็เฮาก็เด็ดยอดมันออกพี่น้อง เด็ดออกแบบนี้ เด็ดออกแบบนี้ เด็ดเลย ได้มาแล้วก็เด็ดออก เราหลังจากที่เฮาเด็ดแล้วมันก็สิ มันก็สิแตกออกนำมันตรงมุมนี้พี่น้อง แล้วเราก็จะได้ยอดดอกไม้ที่เพิ่มขึ้น อ่า ได้ได้ได้จากต้นเล็กๆ จะเป็นกลายเป็นต้นที่มันมีหลายกิ่งก้านเพิ่มขึ้น ก็ถือว่าประหยัดอย่างหนึ่งดีกว่าเฮาที่เฮาที่ไปซื้อต้นที่มันใหญ่แล้วแล้วก็ราคาที่มันแพงขึ้น อันนี้คือ เอ่อเทคนิคพี่น้อง แต่ว่าเฮาซื้อมาตอนนี้เฮายังบ่สามารถปลูกได้ก็นี่ล่ะเฮาใช้เวลาในการที่แบบว่ารอให้เขาใหญ่เนี่ยเลี้ยงเขาให้โตแล้วก็แล้วก็ค่อยไปเปลี่ยนกระถาง ถ้าเกิดว่าผู้ใดที่บ่อยากดูแลแบบนี้ก็ซื้อเป็นกระถางใหญ่มาเลย ที่มันออกดอกออกออกออกพุ่มที่มันสวยแล้วแล้วก็ค่อยเอามาปลูกแต่อันนั้นก็สิราคาแพงขึ้น อันนี้ก็คือกันจ้ะพี่น้อง เนี่ยเดี๋ยวขอขอบอกนิดนึง บอกนิดนึง ต้นอันเนี้ยน่ะอยู่ได้เฉพาะหน้า summer ถ้าเกิดว่าเมื่อ summer แล้วเขาก็สิตายเขาเป็นดอกไม้แค่ฤดูเดียว เอาเอามาปลูกเอามาปลูกแล้วก็แค่ช่วงเอาไปไว้ข้างนอกหมดหน้าของเขาหมดดอกของเขาแล้วเขาก็สิตายไป แต่ว่าดอกอันนี้เอาต้นนี้ให้ดู ดอกอันนี้พี่น้อง เขาสิทนอยู่ได้เอ่อข้างนอกเอ่อหน้าร้อนเขาสิเขาสิเติบโตได้สวย แต่ว่าหน้าหนาวเราต้องเอากระถางเขาเข้าในบ้าน เก็บเก็บเขาไว้ในบ้านให้เขามีความอุ่นแต่ก็บ่ถึงกับแบบว่าต้องมาอยู่ในบ้านที่อุ่นแต่ว่าให้อยู่ในบ่ให้โดนแบบว่า บ่ให้โดนแบบหิมะหรือโดนความหนาวโดยตรงให้มี เหมือนชั้นใต้ดินหรือหยังถ้าเป็น อยู่นอร์เวย์เขาก็สิมีห้องห้องใต้ดินหรือว่าโรงเก็บรถหรือว่าอิหยังที่มันที่มันบ่ได้โดน หิมะหรือโดน อ่าความหนาวโดยตรงนะพี่น้อง แล้วก็ พอเราเก็บเขาแล้วหน้าซัมเมอร์เราก็เอาเขาออกสิมาให้พี่น้องเบิ่งว่าว่าต้นอันเนี้ยที่เคยเลี้ยงไว้มันเป็นแบบใด มันใหญ่แล้วมันสิเป็นแบบใดณตอนนี้เพราะว่าตอนนี้มันเพิ่งหมดเอ่อหมดหน้าหิมะไป แล้วก็ รอเลี้ยงให้เขาแบบว่าให้เขาได้ได้ความร้อนให้เขาผลิตใบผลิตอิหยังมาแล้วเราจั่งเอาเขาออกแต่ว่าตอนนี้เขายังบ่มีใบแต่ว่าสิเอาให้พี่น้องเบิ่ง นี่จ้ะพี่น้อง นี่ นี่ ตอนนี้เขายังเป็นเขายังเป็นแบบนี้อยู่ มันเหมือนตายแต่ว่ามันบ่ได้ตายพี่น้องเพราะว่ามันมันนั่น มันยังบ่ทันได้ร้อนแล้วกิ่งก้านแต่พี่น้องสังเกตเห็นบ่ว่านี่ นี่ อันนี้มันก็สิแตกขึ้นมามันก็สิเริ่มแตกขึ้นมา แล้ว เนี่ยเขาจะเป็นกิ่งแบบนี้แต่บางคนก็คิดว่าก็อาจสิคิดว่าเขาตายแต่เขาบ่ได้ตาย คือเขาผลัดใบเพื่อสิเอ่อเลี้ยงชีวิตเขาไว้เนาะพี่น้องเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มสิร้อนแล้วก็มันก็สิเริ่มแตกใบอิหยังขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเขาก็สิค่อยแตกใบหลายๆขึ้นเรื่อยๆอันนี้คือเลี้ยงไว้ สองปีแล้วพี่น้อง ก็ค่อยตัดแต่งกิ่งเขาถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าก่อนที่เราสิเอาเนี่ยถ้าเกิดว่าก่อนที่เราสิเอาเขาในบ้าน เราก็แต่งกิ่งเขาให้ ให้เขาสลัดใบออกให้เขาเหลือแบบพุ่มที่สวยงาม หรือว่าหรือว่าบ่แต่งก็ได้หรือว่าถ้าสิถ้าสิแต่งกิ่งก็แต่งเอ่อเนี่ยล่ะหลังฤดูใบไม้ผลิก็คือตัดแต่งกิ่งเขาเพื่อให้เขาได้แบบว่ามีพุ่มที่สวยงามแล้วก็สิ ง่ายต่อการตัดแต่งกิ่งเพราะว่ามันบ่มีใบ เราอยากแต่งตรงไหนเราก็ตัดไปพี่น้อง มันตัดง่าย นี่แหละจ้ะ นี่ล่ะสิ่งที่สิมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ก็คือนี่ล่ะได้อิหยังมาแหน่เมื่อวาน ก็บ่ได้หยังหลาย ก็ได้อันนี้มานี่เพราะมันยังปลูกข้างนอกบ่ได้จ้ะพี่น้อง แล้วก็ การเลี้ยงถ้าเราซื้อมาเยอะเราต้องมาเลี้ยงในบ้านถ้าผู้ใดยังบ่มีพื้นที่ในการเลี้ยงก็ ค่อยทยอยซื้อมาแล้วก็เบิ่งว่าอันใดที่เขา สามารถซื้อมาแล้วปลูกข้างนอกได้เลยหรือว่าอันใดที่ซื้อมาแล้วเราต้อง ต้องมาเลี้ยงไว้ก่อนอันนี้คือสิ่งสำคัญพี่น้องถ้าเกิดว่าซื้อมาแล้วไปปลูกเอ้าดอกไม้คือตาย ดอกไม้คือบ่เกิด เพราะว่าเขายังดอกไม้บางชนิดยังทนความความหนาวบ่ได้เพราะฉะนั้นแล้วก็เลี้ยงเขาไว้ก่อนแล้วก็ค่อยเอาเขาไปใส่กระถาง นี่แหละจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็สีขาว นี่ คือคือถ้าเราเลี้ยงถ้าเราเลี้ยงเขาได้ ได้เริ่มใหญ่เนี่ยเราสามารถเอ่อกระถางหนึ่งเราคละสีกันได้ แต่อยู่ร้านเขามันสีสีม่วงนี่ สีนี้เหลือต้นเดียว ก็เลยได้มาต้นเดียว เดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่อีกทีหลัง ถ้าเขานำเข้าเราค่อยไปซื้อใหม่ เนี่ยอยู่นอร์เวย์เขาสิขายแล้วเขาสิมีป้ายแบบนี้จ้ะ ง่ายต่อการเบิ่งบางทีเราไปซื้อต้นไม้เรารู้แต่เราไปซื้อแต่จั่งซี้เราบ่รู้ว่า มันสิเป็นดอกแบบใด มันสิออกแบบใด สีมันเป็นแบบใด บ่รู้ แต่นี่คือง่ายและสะดวกในการดู คือเราชอบแบบไหน เออ เรารู้ว่าต้นอันนี้เราเคยเห็นเราก็ซื้อ ซื้อมาง่ายแล้วก็ข้างหลังเขาก็สิมีวิธีบอก บอกไว้ว่าการรดน้ำการหยัง นี่ห้ามกิน นี่ อันที่มันมีปากอยู่ ห้ามกินนะพี่น้อง อันนี้กินบ่ได้ แต่ว่าดอกดอกไม้บางชนิดกินได้ทั้งใบทั้งดอก แล้วก็ปลูกใส่ในเขาบอกให้ปลูกใส่ในกระถาง นี่จ้ะ อันนี้คือง่ายในการ เวลาเราไปซื้อดอกไม้ แล้วเขาก็จะมีชื่อบอกพี่น้อง อันนี้คือ Super Petunia Purple Purple สีม่วง เพโทเนียสีม่วง นี่ อันนี้ชื่อหยังวะเต้เอามาเบิ่งดูกันเดี๋ยวนี้นี่แหละมันหลายชื่อย้อนหยังพี่น้องต้องมีป้ายเขียนติดไว้ Super Petunia White White สีขาว ได้มาซ้ำนี่ ไปซื้อมาจากบาทว่าติสี่ทั้งหมดก็ อันนี้ห้า ห้ากระถางเล็กๆหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ซื้อมาสิบกระถาง แล้วก็ ถุงมือ สามสามคู่ร้อย ป้ายเขียนติด ต้นไม้ สิบเก้าโครนกับสี่ร้อย ประมาณสี่ร้อยโครนจ้ะนี่ นี่แหละดอกไม้แพงบ่พี่น้องดอกไม้แพงกว่าแนวกินอีก นี่แหละเป็นหยังคือแบบว่าเออถ้าถ้าคนที่แบบว่า คือยังบ่มีรายได้หรือรายได้น้อยนี่ ซื้อแนวกินดีกว่าซื้อดอกไม้เด้อพี่น้อง แต่ว่าดอกไม้คือมันให้ความสวยงาม ช่วงฤดูหน้าหน้าร้อนนี่คือ สิ่งที่เราสิเสพได้คือความสวยงามต่างคนก็ต่างอยากปลูกอยากออกไปสวนเจ้าของอยากดูแล ต้นไม้ผู้ใดอยากปลูกพริกปลูกบักเขืออิหยังก็นี่ล่ะมันคือเฮ็ดได้ในช่วงซัมเมอร์จ้ะพี่น้องซึ่งมันต่างจากเมืองไทยเรา เมืองไทยเราสามารถปลูกได้ทุกช่วงเนาะ ขอให้มีน้ำก็คือถือโอเค แต่ว่าช่วงที่ว่า บ่มีน้ำก็ลำบากอยู่เมืองไทยพี่น้องมันก็ต่างกันตรงที่ อากาศ เด้อจ้ะ นี่ละ มื้อนี้ก็มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ล่ะจ้าว่าเออได้หยังมาแหน่มื้อวานแล้วก็เทคนิคการ เฮาซื้อมาแล้วเฮาสิดูแลแบบใดต้นที่มันเล็กแบบนี้มันมันมันเฮ็ดให้แห้งเร็วพี่น้องเฮาต้องคอยแบบว่า รดน้ำเขาดู๋ๆโดยเฉพาะเพโทเนีย โดยเฉพาะดอกไม้เนี่ย ดอกอันเนี้ยเขามักน้ำ เขามักน้ำแล้วก็เราต้องคอยถ้าเราเอาไว้ในบ้านเนี่ยความอุ่นในบ้านเรามันสิเฮ็ดให้เขาแห้งแห้งเร็ว แล้วเราก็ต้องคอยรดน้ำเขานิดนึงเพื่อสิเลี้ยงเขาไว้แล้วไปใส่กระถางใหม่ นั่นละพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ นี่ล่ะพาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้ล่ะแล้วก็ได้ มาบอกพี่น้องว่าวิธีการซื้อมาแล้วเฮ็ดแบบใดถ้าเกิดว่าพี่น้องชอบคลิปก็ กดไลค์กดติดตามให้ได้เด้อจ้าแล้วก็เดี๋ยวจักหน่อยนี่ล่ะสิพาพี่น้องออกไปออกไปข้างนอกแล้วก็ไปเบิ่งสวนว่าเป็นแบบใด แล้วมื้อนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้า เอา ป้อมซ่าพาลุย บ๊ายบาย